คุณมีโชคจากการเสี่ยงดวงหรือไม่ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขออนุญาตเปิดดวง คุณมีโชคจากการเสี่ยงดวงหรือไม่ ตั้งจิตดีๆนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ให้เลือกใบที่ชอบที่สุด ถูกชะตาที่สุดนะคะ สำหรับคนเลือกใบที่หนึ่ง ทำบุญกรวดน้ำนะคะ แล้วการเสี่ยงโชคจะทำให้เห็นผล จะได้รับโชคลาภเงินทองจากการทำบุญนะคะ ก่อนไปเสี่ยงโชคให้ไปทำบุญกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัวเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา เจ้ากรรมนายเวรตามลำดับนะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่ใบที่ห้าสิบแปดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของเรานะคะ สำหรับคนเลือกใบที่สอง คุณมีโชคอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้คือดวงของคุณแล้ว จังหวะเวลาของคุณแล้ว ไพ่ใบที่สิบนะคะ ไพ่บอกว่าให้เลือก นัมเบอร์ของไพ่นี้เลยนะคะ มันคือโชคของคุณ ดวงของคุณแล้วที่มาเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่นำโชคของคุณแล้วนะคะ สำหรับคนเลือกกองที่สอง สำหรับคนเลือกกองที่สามนะคะ ไพ่บอกว่าเรายังไม่มีโชคนะคะ มันเป็นกับดักที่จะทำให้เราเสียเงินเปล่า ไม่ควรเสี่ยงโชคนะคะ สำหรับคนเลือกใบที่สามกองที่สาม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดใจกดติดตามเป็นค่าครูให้กับหมอด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ